เอาเป็นว่าเนี่ยผู้ต้องหาผู้ต้องขังทั้งหลายเนี่ยนะฮะกลุ่มก๊วน
ครับ อืม
ของคุณเนี่ยกลุ่มแกนนำเนี่ยนะฮะเป็นที่จับตามองของสังคมอยู่แล้ว
ครับ อืม
นะฮะการที่กรมราชทัณฑ์จะไปทำอะไรเนี่ยโอ้โหเขาต้องระแวดระวังมากเลยนะ
โอ้โฮใครจะไปทำอะไรคุณนะฮะ ถ้าเหมือนที่ผมคุย
ตาเขียวออกมานี่โอ้โหเป็นเรื่องเลยนะคุณผู้ชม
อา ใช่ไหมครับเพราะว่าเขาเรียกว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยเป็นแกนนำที่หลาย
นะฮะ
ๆ คนเนี่ยจับตามองอยู่
สังคมกำลังจับตามองเลย
นะฮะ แล้วถ้าเกิดว่ามีเหตุอะไรเกิดขึ้นกับคนเหล่านี้เนี่ย
ครับ ครับ
ก็แน่นอนเขามีมวลชนเขามีคนเชียร์เขาก็ต้องออกมา เฮ้ย กรมราชทัณฑ์ทำงี้ได้ไง ใช่ไหม
ใช่ พบกับผ่าประเด็นร้อนครับกับผมพาทิตย์วิวัฒน์มสกุลครับ
ครับ และผมเกียรติวงศ์สงบครับ
ครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับแล้วก็สวัสดีคุณลี
สวัสดีนะฮะคุณอินนะฮะ
ด้วยนะฮะ
วันนี้เราก็ยังเคยเราก็มีประเด็นมาให้ผ่าท่านผู้ชมเหมือนกันนะฮะ
ครับ
ก็วันนี้เราจะผ่าไปในเรือนจำ
ครับ
ผ่าไปที่จดหมายนะฮะ ซึ่งเป็นจดหมายปริศนา ไม่ปริศนาหรอก ก็คือลงชื่อลงนามเรียบร้อยเลยนะฮะ
เรียกได้ว่าเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างมากเลยนะฮะในสังคมในโลกโซเชียลด้วย
ครับ ใช่ใช่ อืม
นะฮะกับกรณีที่คุณอานนท์นำพาเนี่ยนะฮะเขาก็เขียนจดหมายด้วยลายมือตัวเอง
ครับ อืม
นะฮะเขียนว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้างนะฮะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ามาในยามวิกาลใส่ชุดสีน้ำเงินเข้มจะเข้ามา
ครับ อืม อืม
พยายามทำร้ายหรือเปล่าหรืออะไรทำนองนี้นะฮะ
ครับ อืม
ซึ่งก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์มากเลยนะฮะ
ครับ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็ โพสต์ดังกล่าวเนี่ยนะฮะก็มีได้รับการแก้ไขนะฮะโดยระบุว่า
อืม
ด่วนที่สุด ข้อความจากศาล 16 มีนาคมเนี่ยนะฮะ
ครับ
วงเล็บข้อความเป็นคำร้องที่เขียนส่งต่อศาลเพื่อแจ้งให้ทราบถึงเรื่องที่เกิดขึ้น อาจจะรีบเขียนจึงลงวันที่ผิดได้โปรดอย่าเถียงกันว่าเขียนในเรือนจำหรือไม่เนื่องจากวันนี้ก็คือเมื่อวานนะฮะเนื่องจากวันนี้อานนท์มาศาลเพื่อสืบพยาน
อืมครับ อืม
ไม่ได้เขียนในเรือนจำ
ครับ
นะฮะคือที่เขาโพสต์แบบนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีการถกเถียงกัน
ครับ
ว่าเอ๊ะเขียนในเรือนจำหรือเปล่า
อืม
นะฮะหรือว่าเขียนข้างนอกเอ๊ะเขียนแล้วอยู่ในเรือนจำแล้วเขียนได้ยังไงและโพสต์ลง
อา
Facebook ได้อย่างไร
ครับ
นะฮะอะไรทำนองนี้นะฮะคุณอานนท์นำพาก็ออกมาชี้แจงนะฮะ
อืม
ทีนี้นอกจากทางด้านของทนายอานนท์นำพาเนี่ยนะฮะได้ชี้แจงเรื่องนี้แล้วก็ยังมีอีกคนหนึ่งนะฮะก็คือนายกฤษดางนุจจรัตน์นะฮะทนายความจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน
ครับ ครับ อืม
นะฮะก็ออกมาระบุถึงกรณีดังกล่าวด้วยว่า ข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นไปตามที่ทนายอานนท์ได้เขียนเอาไว้นะฮะ
ครับ
ซึ่งมีเจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะเข้ามาในยามวิกาลและก็สวมชุดสีน้ำเงินไม่ติดป้ายชื่อนะฮะ
อืม
โดยจดหมายฉบับดังกล่าวเนี่ยยืนยันเลยนะฮะว่าทนายอานนท์เนี่ยได้เขียนที่ศาลอาญา
ครับ อืม
นะฮะเมื่อเช้าของ เมื่อเช้าของเมื่อวานนี้นะฮะ
ครับ
ก็ ซึ่งมีการนัดสืบพยานซึ่งในช่วงบ่ายเนี่ย ตนจะไปพบนายอานนท์
ครับ
แต่เบื้องต้นเนี่ยได้คุยกับทนายที่ไปศาลอาญายืนยันว่าจดหมายดังกล่าวเนี่ยเป็นจดหมายที่นายอานนท์เนี่ยเขียนจริงๆ
ครับ
นะฮะเขาก็บอกว่าอย่างนี้นะฮะมีการยืนยันมา
อืม ก็หลังจากที่มีจดหมายนี้โผล่มานะ
ครับ
ก็มี คนที่เป็นห่วงเป็นใย
ครับ
นะฮะไม่ใช่ใครที่ไหนนะฮะก็ ไปดูใน Facebook อ่ะก็รู้เองนะฮะคนที่รุม
ตัวเตี้ยๆหน่อยตัวเตี้ยๆหน่อยนะฮะเพราะว่าชอบหลบอยู่หลังม็อบ
<laughs> นะฮะ ครับ
<laughs>
คุณอินนะฮะก็เขาได้โพสต์ใน Facebook นะว่าจะเดินทางไปพบอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะฮะขอคำตอบกรณีกลุ่มบุคคล
ครับ เออ ครับ
พยายามจะนำตัวแกนนำเนี่ยของราษฎรออกจากเรือนจำกลางดึกเมื่อคืนนี้นะฮะแล้วก็มีการไปยื่นหนังสือนะฮะในช่วงเมื่อวานนี้ในช่วงสายๆหน่อยนะฮะก็เดินทางไป
ครับ ครับ อืม ครับ
นะฮะซึ่งเรื่องนี้แน่นอนนะฮะทางด้านของกรมราชทัณฑ์เองเนี่ยท่านก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะฮะ
ครับ อืม
นายกฤษกระแสทิพย์นะฮะผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยก็ได้เปิดเผยนะว่าเจ้าหน้าที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ได้รับตัว ผู้ต้องหาเนี่ยมาจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
อืม
ขอไปมาจากเรือนจำพิเศษธนบุรีนะฮะในช่วงกลางดึกตามขั้นตอนระเบียบเรือนจำนะแต่ว่าจะต้องกักตัวเนี่ยในแดน2 ของเรือนจำพิเศษกรุงเทพก่อนนะฮะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์โควิดจะเข้ามาปะปนกับนักโทษเก่าไม่ได้นะฮะ
ครับ อืม ครับ อา ครับ อา
แล้วกรมราชทัณฑ์เองเนี่ยเขาก็บอกว่าได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้นแล้วนะก็ขอชี้แจงว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่15ในช่วงกลางคืนเนี่ย
ครับ
ถึงเช้าวันที่16นะฮะก็มาจากภายหลังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยได้รับการย้ายตัวนะฮะของนายพานุพงศ์ก็คือไม้นะฮะนายจตุพัฒน์นะฮะหรือว่าไผ่ดาวดินนะฮะแล้วก็นายปิยรัตน์หรือว่าโตโต้จากเรือนจำพิเศษธนบุรีมาเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะฮะซึ่งมันก็เป็นระเบียบของทางกรมราชทัณฑ์อยู่แล้วในช่วงสถานการณ์โควิดใช่ไหมฮะทีนี้การเดินทางเนี่ยเขามาตั้งแต่ช่วง
อืม ครับ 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 เออ อา ครับ ครับ
6 โมงเย็นกับ1 ทุ่มแล้ว
อืม
นะ 18:40 น.นะฮะเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ทำการตรวจร่างกายนะฮะตามลำดับเลยก่อนนำตัวเนี่ยเข้าคุมขังพร้อมกับผู้ต้องหาอื่นอีก9รายนะฮะในห้องคุมขังเนี่ย
ครับ เออ อืม
ในแดนแรกรับนะฮะเพื่อแยกกักโรคนะฮะตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด
ครับ ครับ
-19 ซึ่งเขาก็ไม่รู้หรอกว่ามีใครติดบ้างหรือเปล่าใช่ไหมฮะเพราะบางคนเขาเดินทะลุฟ้ามาจากต่างจังหวัดอ่ะ
อืม ครับ
อาจจะไปใช่ไหมอาจจะไปรับเชื้อ
อา
นะฮะ
ก็เป็นไปได้นะครับ
ทีนี้ต่อมาเนี่ยเรื่องมันเกิดช่วงเวลานี้นะ 23 นาฬิกา
ครับ
นายวีรกิจหานปริพันธ์นะฮะรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์เนี่ยฝ่ายปฏิบัติการพร้อมด้วยคณะแพทย์และพยาบาลจากทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ย
อืม
ได้เข้ามาดำเนิน
ครับ
หาตรวจเชื้อ
อา
โควิด -19 นะในกลุ่มผู้ต้องขังภายในห้องดังกล่าวซึ่งมีทั้งสิ้นเนี่ยท่านผู้ชมฮะ16
อืม
คน
ครับ
นะฮะแต่มีผู้ต้องขังที่ให้ความร่วมมือในการตรวจหาเชื้อเนี่ยเพียง 9 คน
ครับ
นะและไม่ประสงค์ในการร่วมมือในการตรวจหาเชื้อเนี่ยคือ 7 คนอยากรู้ไหมว่าใคร 1อยากรู้ผมก็อยากบอกนะ1นะฮะนายพานุพงษ์จัดนอกนะฮะ
ครับ เออ
2นายจตุพัฒน์บุญภัทรรักษานะฮะ
ครับก็คือไผ่
3ไอ้ไผ่นะฮะ3นายปิยรัตน์จงเทพโตโต้
อา อืมโตโต้
4นายภริชชิวรักษ์
อืม
กวินนะฮะ
ครับ
5นายอานนท์นำพา
ครับ
นะฮะแล้วก็พร้อมพวกนะจึงต้องดำเนินการแยกกลุ่มผู้ต้องหาผู้ต้องขังเหล่านี้
นะฮะ เออ ครับ
นะฮะแยกไว้
อืม
เพราะว่าผู้ต้องขังเนี่ยมี7คนใช่ไหมที่ว่าไม่ยอมตรวจนะคนอื่นนะเขาตรวจกันนะ
ครับ เออ ครับ
ออกจากผู้ต้องหาออกจากผู้ต้องขังที่ยินยอมให้ตรวจเพราะว่านะเขาตรวจแล้วเขาก็อาจจะถ้าไม่มีเชื้อก็คือปลอดเชื้อแต่เนี่ยไม่ตรวจ
อืม อืม เออ เออ
ก็ต้องแยก
ก็
นะฮะ
ไม่ยอมไปตรวจก็เลยต้องแยกออกมาอืม
ก็ต้องใช่ไม่งั้นเดี๋ยวมันไปปะปนอันนี้ก็คือตามที่เขาแถลงชี้แจงออกมานะ
ครับ อืม
ซึ่งท่านผู้ชมฮะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือเป็นการเพื่อ ป้องกันนะฮะกักกันโรคและสังเกต
อืม ครับ
อาการเพิ่มเติมที่สถานพยาบาลตามระเบียบนะฮะของกรมราชทัณฑ์และกระทรวงสาธารณสุขเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนาไวรัส
ครับ
2019 นะฮะทั้งนี้เนี่ยผู้ต้องหาทั้ง
อืม
7 คนเนี่ย ที่ผมได้พูดไปนะฮะมีไม้มีไผ่มีอานนท์มีกวินมีโตโต้นะฮะ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็มีอีกมีพวกอีก2คนนะฮะ
ครับ
ก็ได้ปฏิเสธที่จะย้าย
ครับ
คือไม่ย้ายพอเขาให้ตรวจก็ไม่ตรวจ
อืม
พอให้ย้ายก็ไม่ย้ายนะฮะดื้อนะพอดื้อแล้วทำไงฮะเจ้าหน้าที่ก็
อืม ครับ
อ่ะคุณไม่ย้ายผมย้ายเองนะฮะเขาก็เลยย้ายคนที่ว่าตรวจเนี่ยออกไปคนที่ตรวจแล้วเนี่ยออกไป
เออ อืม อืม เออ
ไอ้ส่วนคนที่ว่าไม่ตรวจก็ถ้าเอาก็ให้ตรวจก็ไม่ตรวจ
เออ เออ
ก็ย้ายไม่ย้ายเอาไม่ย้ายก็ไม่เป็นไรงั้นผมย้ายคนที่เขาตรวจแล้วนะฮะ
เออ อืม
ก็เลยกลายเป็นประเด็นดราม่านะฮะที่เอามาเขียนนะฮะในเรื่องของ
เออ คือ อืม
อาจจะโดนทำร้ายนะฮะเขาใส่ชุดสีน้ำเงินก็อาจจะเป็นชุดป้องกันโควิดไง
ครับใช่ เออเอา
ชุดคลุมสีน้ำเงินอะไรเงี้ยฮะ
เราก็ไม่ รู้เหมือนกันแต่ว่า เอาเป็นว่าเนี่ยผู้ต้องหาผู้ต้องขังทั้งหลายเนี่ยนะครับกลุ่มก๊วน
ครับ อืม
ของคุณเนี่ยกลุ่มแกนนำเนี่ยนะฮะเป็นที่จับตามองของสังคมอยู่แล้ว
ครับ อืม
นะฮะการที่กรมราชทัณฑ์จะไปทำอะไรเนี่ยโอ้โฮเขาต้องระแวดระวังมากเลยนะ
โอ้โหใครจะไปทำอะไรคุณ
เออ
นะฮะถ้าเหมือนที่ผมคุย
ตาเขียวออกมานี่โอ้โฮเป็นเรื่องเลยนะคุณผู้ชม
ใช่ไหมฮะเพราะว่าเขาเรียกว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยเป็นแกนนำที่หลายๆคนเนี่ยจับตามองอยู่
นะฮะ เออสังคมกำลังจับตามองเลย
นะฮะ แล้วถ้าเกิดว่ามีเหตุอะไรเกิดขึ้นกับคนเหล่านี้เนี่ย
อืม ครับ ครับ
ก็แน่นอนเขามีมวลชนเขามีคนเชียร์เขาก็ต้องออกมาเฮ้ยกรมราชทัณฑ์ทำนี้ได้ไงใช่ไหมแต่อย่างที่ผมบอกไปนะว่าถ้าเกิดยุงกัดอะ
เออ เออ ใช่ เออ
ที่ผมคุยกับคุณอินตอนเริ่มต้นรายการอะถ้ายุงกัดเนี่ยจะมาโทษกรมราชทัณฑ์ไม่ได้นะ
<chuckles>
เราไม่สามารถห้ามยุงได้เฮ้ย
เออ บอกกรมราชทัณฑ์ปล่อยยุงไปให้กัด
ถ้าการเมืองดีกรมราชทัณฑ์ต้องไม่มียุง
เออ <chuckles>
อันนี้คือผมเคยไปเจอ เจอ
แซวแซวนะ
เราแกน ถ้าการเมืองดี
คุณผู้ชม
อย่างที่บอกไปนะว่ากรมราชทัณฑ์เนี่ยออกมาชี้แจงยืนยันว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยทำตามขั้นตอนยึดกฎยึดระเบียบและยึดกฎโดยเฉพาะอย่างยิ่งกฎของพระราชบัญญัติกรมราชทัณฑ์นะฮะพุทธศักราช
ครับ อืม อืม ครับ
2560 อย่างเคร่งครัดนะฮะไม่สามารถทำการหนึ่งการใดได้โดยพละการเป็นอันขาดดังนั้นแล้วจดหมายที่เขียนมาเนี่ย
ครับ อืม อืม
อาจจะเป็นจากความเข้าใจผิดของคุณอานนท์ก็เป็นได้
ครับอืม
นะฮะ
ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเรื่องเป็นอย่างไรนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ถูก ครับคือวันนี้แหละรู้เรื่องนะฮะเพราะวันนี้เองเนี่ยก็จะมีการ
ครับ
ไต่สวนในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะฮะทีนี้ท่านผู้ชมฮะก็
ครับ ฮะ
อย่างที่บอกไปนะว่า เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเป็น เพียงข้ออ้าง
ครับ
หรือเปล่า
อืม
ในการที่จะขอ ยื่นประกันตัว
อืม อืม
นะฮะเพราะอะไรคุณอินรู้ไหม
ฮะ
ก็มีการไปยื่นประกันตัวโดยให้เหตุผลว่ากลัวในเรื่องของความไม่ปลอดภัย
ครับ อา
ในชีวิตในร่างกายที่จะเกิดขึ้นนะฮะ
อา ครับ
ก็อย่างที่บอกไปนะว่ามันมีเหตุการณ์แบบเนี้ยคนข้างนอกไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะคนข้างในเนี่ยเขารู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้นแต่คนข้างในบางคนก็ผมเชื่อว่าในเนี้ยมีคนโกหกแล้วแหละ
อืม ครับ อืม
นะฮะก็ต้องให้ศาลท่านเนี่ยไต่สวนว่าใครนะฮะพูดไม่จริงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนำมาสู่เรื่องของการขอ
ครับ ฮะ
ให้ปล่อยตัวชั่วคราว
คุณผู้ชมฮะจากประเด็นดังกล่าวจากจดหมายดังกล่าวเนี่ยนะฮะก็มีการยื่นคำร้องขอประกันตัวซึ่งทางด้านของนายกฤษดางนุจจรัตน์เนี่ยนะฮะ
ครับ อืม อืม
ทนายความศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนเนี่ยก็ได้กล่าวว่านายอานนท์เนี่ยนะฮะจะยื่นคำร้องขอประกันตัวอีกครั้ง
อืม
โดยเอาเหตุผลนี้เนี่ยนะฮะประกอบ
นะ
นะฮะเพราะเกรงว่าจะได้รับอันตรายถึงชีวิต
ครับ ครับ
เราอยู่ในความคุ้มครอง ตามอำนาจของศาล
ครับ
ต้องแจ้งให้ศาลทราบนะฮะ
อืม
นายอานนท์ยื่นคำร้องแจ้งให้ศาลทราบกรณีนี้ตามจดหมาย
ครับ
ทุกคนไม่ได้นอนทั้งคืน
อืม
ขอให้ศาลช่วยชีวิตด้วย
อืม
ปรึกษากับญาติพ่อแม่พี่น้องของนายอานนท์ได้ยื่นขอศาลปล่อยตัวชั่วคราวแล้ว
อืม
นะฮะซึ่งล่าสุดเนี่ยนะฮะศาลก็มีคำสั่ง ให้ยกคำร้องขอปล่อยชั่วคราวของนายพริชวารักษ์หรือว่าเพนกวิน
ครับ
นะฮะจำเลยที่1 นะครับ
อืม
3-7 คดีดำอ 287/2564 คดีชุมนุมปักหมุดสนามหลวงเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็พิเคราะห์แล้วเห็นว่าศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์เนี่ยมีคำสั่งไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
อืม
โดยแสดงเหตุผลไว้อย่างชัดแจ้งแล้วว่ากรณีมีเหตุอันควรให้เชื่อว่าหากอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวไปเนี่ยจำเลยที่1 จะไปกระทำการในทำนองเดียวกัน
อืม ครับ
นะฮะซึ่งอีกคนหนึ่งคือใครครับลีครับ
ก็คืออันแรกก่อนก็คือเพนกวินนะจำเลยที่1
ครับคนแรกก็คือเพนกวิน
1 3ถึง7
ครับ
เขาเว้น2ไว้2คืออานนท์นำพาเรามาดูรายละเอียดกันนะ
ครับ ครับ
คำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวของจำเลยที่2นะฮะก็คือนายอานนท์นำพาเนี่ยแกนนำกลุ่มคณะราษฎรนะท่านผู้ชมฮะ
ครับ
ศาลก็เห็น ในลักษณะเดียวกันก็คือศาลเห็นว่าศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์เนี่ยมีคำสั่งไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวโดยแสดงเหตุผลไว้อย่างชัดเจนนะฮะคล้ายกับคุณพริษฐ์เลย
ครับ
ว่า มีเหตุอันควรให้เชื่อว่าหากอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยจำเลยที่2ไปนะฮะ
อืม
อาจจะมีการไปกระทำความผิดนะฮะในทำนองกันกับที่ถูกฟ้อง
อืม ครับ อา
หรือก่ออันตรายประการอื่น
อืม ครับ
ส่วน ไอ้ที่เกิดเหตุจดหมาย
อีกประเด็นหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งนะอันเมื่อกี้ประเด็นแรก
ถูกศาลบอกว่า
นะฮะ
จำเลยที่2เนี่ยที่อ้างว่าจะได้รับอันตรายถึงชีวิตนะที่เขียนจดหมายออกมาเนี่ย
ครับ ครับ
ศาลบอกว่าไอ้เหตุผลที่ว่าศาลไม่ให้ประกันตัวไม่ใช่เพราะเรื่องนี้ด้วยนะแต่ว่าเรื่องนี้เองเนี่ยศาลน่ะ
อืม
เขามีการนัดไต่สวนนะฮะเรื่องดังกล่าว
ครับ ครับ
ในคดีนี้
อืม
จึงไม่มีเหตุสมควรที่จะเปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิมดังนั้นแล้วต่อให้มีจดหมายมาอีก100
ครับ
ฉบับ
อืม
ออกจากเรือนจำออกมาว่าถูกกระทำนู่นนี่นั่น
อืม
นะฮะ ศาลก็มองว่า ศาลไต่เดี๋ยวนัดไต่สวน
อืม
เอากรมราชทัณฑ์มาคุย
ก็
เอาคนที่ว่ามีประเด็นมาคุยแล้วมาคุยกันเลยว่า
อาพูดง่ายๆก็คือคุยกัน
เกิด อะไรขึ้น
เอามาคุยซิเอามาถามหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นอืม
ครับ นะฮะส่วนอีกท่านหนึ่งนะ
อา
แอมมี่
ครับ
ชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์นะฮะ
ครับ
ก็เป็นจำเลยที่ 17 ในคดีหมายเลขดำนะฮะ
ครับ อือฮึ
ออ่าง 287/2564 เนี่ยได้ยื่นคำร้องปล่อยตัวชั่วคราวนะฮะศาลเห็นว่าจำเลยคือคนนี้จะมีเขาเรียกศาลให้เหตุผลแปลกจากเพื่อนนะฮะศาลบอกว่าในขณะที่ควบคุมตัวเนี่ย
ครับ ครับ อืม
จำเลยมีลักษณะ
พฤติการหลบหนี
พฤติการหลบหนีนะฮะจึงอาจ
ครับ
เป็นเหตุผลว่าหากปล่อยตัวไปครั้งนี้เนี่ยอาจจะหลบหนีอีก
อืม ครับ
ก็เลยไม่ปล่อยตัว
ครับ
ดังนั้นแล้วท่านผู้ชมฮะเหตุผลของศาลที่ไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวง่ายๆมากๆเลยนะ
อืม ครับ
อย่างเช่น เพนกวินพริษฐ์
ครับ
อานนท์นำพา
ครับ
หนึ่งเลย กระทำความผิดเนี่ยในอัตราโทษที่สูงในคดีที่เกี่ยวข้องกับการหมิ่น
ครับ
เบื้องสูง
อืม ครับ
หมิ่นพระบรมเดชานุภาพหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์
อืม
องค์พระมหากษัตริย์พระราชินีพระราชทายาท
อืม ครับ
นะฮะซึ่ง เป็นเรื่องที่กระทบกระทั่งจิตใจและเป็นเรื่องที่ร้ายแรง
ครับ
นี่คือเหตุผลที่2 1คือโทษสูง2เป็นเรื่องที่ร้ายแรง
อืม ครับ
และ3บุคคลเหล่านี้เองเนี่ยก่อนหน้านี้เองศาลเคยให้ประกันตัวมาหลายต่อหลายครั้ง
อืม
แต่ทุกครั้งที่ได้รับการประกันตัวไปก็ไปปลุกระดมมวลชน
กระทำผิดซ้ำ
ให้เกิดความวุ่นวาย
อืม
ก็แสดงว่า3เหตุผลที่ศาลให้ง่ายๆนะฮะเอาเรื่องของคดีเดิมนะก็คือมีโทษสูง
ครับ ครับ
เป็นความผิดร้ายแรงและ
ครับ
ปล่อยไปก็ทำผิดอีก
ครับ
ไอ้ส่วนเรื่องโดนทำร้ายร่างกายอะไรอันนั้นน่ะก็คือศาลนัดไต่สวนไม่ต้องห่วงศาลท่านให้ความเป็นธรรมอยู่แล้วฮะ
จดหมายอะเรื่องจดหมาย ครับ อืม อืม
นะฮะแต่ว่าขอแค่อย่าโกหกศาลก็พอ
อืม ครับ
นะฮะครับ
อืม
ทีนี้ครับผู้ชมฮะจากกรณีดังกล่าวที่เราได้พูดในเรื่องของจดหมายเนี่ยนะฮะล่าสุดวันนี้
ครับ อืม
17 มีนาคมนะฮะ
อืม
ช่วงเช้ามืด
ครับ
มีรายงานว่าพบป้าย ผุดขึ้นมาหลายจุดในพื้นที่กรุงเทพมหานครโดยการนำป้ายไปติดตั้งนะฮะตามสะพานลอย
อ๋อ อืม
หน้ากรมทหารราบที่1
ทำไมมันดูสอดคล้องสอดรับกันจังเลย
ไปติดผิดที่หรือเปล่า
อืม
คือไปติดอะไรที่กรมทหารราบที่ 1กรมทหารราบที่1เกี่ยวอะไรกับในเรื่องของกรมราชทัณฑ์
เออ เขาจะเอาให้เกี่ยวให้ได้ใช่ไหม <laughs> คือก็ ยังไงก็จะโยงให้เกี่ยวให้ได้ใช่ไหม
ทีนี้มาดูข้อความหน่อยนะป้ายดังกล่าวเนี่ย
เออ เออ
เขียนว่างี้
อืม
กี่ศพแล้วที่ต้องตายในคุก
เออ นะฮะ
แล้วกี่ศพแล้วฮะที่ต้องตายข้างนอกทำไมไม่เขียนบ้างอ่ะ
เออ
อ้าวก็มีคนตายมีทุกวันนะฮะแต่ว่าตายในคุกเนี่ยเขาพยายามจะสื่อเห็นว่าเฮ้ยกรมราชทัณฑ์
เออ เออ
คุณ ทำอะไรนักโทษหรือเปล่านี่ดูหนังเยอะนะ
อืม อืม อืม
ใช่ไหมน่าจะดูหนังเยอะมันมีหนังเรื่องแหกคุกอะไรสักอย่างนึงอะผมก็ดูนะเป็นซีรีส์เลยนะ
เออเออ เออ
แต่อันนั้นคือนักโทษทำกันเองนะไม่รู้แต่ผมเชื่อว่าระบบราชทัณฑ์ในประเทศไทยนะค่อนข้างจะดีนะฮะเพราะว่าเคยดูสารคดีในหลายๆเรื่องและตอนแบบเน็ตไอดอลคนดังเนี่ยเข้าไปทำกิจกรรมเนี่ยฮะก็ค่อนข้างจะดูแลดีพอสมควรนะ
เออ อืม อืม
ก็อย่างน้อยๆก็มีที่หลับที่นอนอาหารให้แต่ว่าการเขียนป้ายแบบนี้เนี่ยกี่ศพแล้วที่ต้องตายในคุกเนี่ยนะฮะเป็นการพยายามใช้เหตุผลนี้เนี่ยในการปลุกระดมปลุกกระแสสังคมนะฮะ
อืม อืม
รวมถึงเนี่ยมีป้ายหน้าศาลฎีกาซึ่งมีข้อความว่าวันเฉลิมชูชีพสยามสุรชัยกฤษณะนะฮะ
อืม
ซึ่งบุคคลเหล่านี้เนี่ยเป็นบุคคลที่เคยเป็นประเด็นทางด้านสังคมนะฮะ
อืม
บางคนบอกว่าเขาหายมั่งอะไรมั่งแต่ก็มีโพสต์ Facebook ด้วยนะ <laughs> พอเวลาหายตัวโพสต์
อืม
Facebook ได้ลบ Facebook ได้ก็
อื ม อืม
อันนี้ก็มัน บอกไม่ถูกกับผมไม่รู้จะพูดยังไงนะฮะกับการที่ว่าเอาคนพวกนี้มาโหน
อ่า เออ
อันนี้เรียกว่าโหนได้เต็มปากเลยนะท่านผู้ชมฮะ
อืม
นอกจากนั้นยังมีป้ายผุดที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยโดยข้อความเนี่ยระบุว่า
ครับ อืม
ศาลไทยไม่มีความยุติธรรมจริงๆผมว่าป้ายเนี่ยแปะสลับกันนะจริงๆน่าจะเอาคำว่าศาลไทยเนี่ยไปแปะหน้าศาลฎีกาถ้าจะให้มันสอดคล้องกันอ่ะใช่ไหมฮะอนุสาวรีย์ก็เรื่องของประชาธิปไตยไปใช่ไหมฮะ
อ่า เออ
แต่ยังงงอยู่ว่ากรมทหารราบที่หนึ่งเนี่ยเกี่ยวอะไรด้วยนะฮะ
จะเอาให้เกี่ยวให้ได้แหละนะฮะดูจากท่าทางแล้วเนี่ยนะฮะทีนี้ฮะคุณผู้ชมฮะ
<laughs> นะฮะ ครับ
เขาก็ยังมีการนัดรวมตัวกันที่หน้าศาลอาญารัชดาวันนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
ผู้ชมนะฮะตอนเวลาประมาณ9 นาฬิกาโดยนายชินวัตรจันทร์กระจ่าง
อืม
หรือว่าไบรท์ชินวัตรนะฮะอย่างไรก็ตามครับคุณผู้ชมครับมันก็เป็นที่น่าสังเกตฮะว่าการเขียนจดหมายดังกล่าวของ
อืม
คุณอานนท์นำพาเนี่ยนะฮะ
อืม
เพื่อใช้เป็นเงื่อนไขในการขอประกันตัวหรือไม่
ครับ
นะฮะอีกทั้งยังใช้กรณีดังกล่าวเนี่ยเพื่อเป็นการยุยงปลุกปั่นหรือเปล่าปลุกเร้าหรือเปล่าเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยม็อบก็เริ่มฝ่อๆแล้ว
อืม อืม ยั่วยุให้ม็อบให้คนมีความรู้สึกร่วม
เหมือนเร้าอารมณ์ขึ้นมาหรือเปล่า
ครับ
นะฮะเขาก็ตั้งคำถามกันแบบนี้
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคนมันน้อย
อืม
นะฮะจากหลักหมื่นเลยอะนะฮะเหลือหลักพัน
อืม ครับ
จนมาหลักร้อยนะฮะ
หลักสิบและล่าสุด
หลักสิบที่ไหนเนี่ย น้อยมากเลยนะ
ตาม BTS ไงก็นัดก็ยอม
อ๋อ ใช่หรือเปล่า คนเข้ามาซื้อของตามรถเข็นหรือเปล่าไม่
อ๋อไม่ได้นับรวมไป
อินไปใส่ร้ายม็อบเขาผมยังมั่นใจว่าเขาหลักร้อยอยู่นะฮะแต่ว่า
เออนะฮะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเมื่อข่าวนี้ดังเนี่ยท่านผู้ชมอย่าทอดทิ้งประเด็นสำคัญนะ
ครับ อืม อืม
ไอ้เงินบริจาคเราก็ยังอยากรู้เฮ้ยหรือเอานี้มากลบเงินบริจาคอ่ะ
โอ้โหไม่
อ้าว
รู้เหมือนกัน
<laughs> นะฮะ
นะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปแต่ว่าก็วันนี้อย่างที่ลีบอกอย่างที่ลีเล่าว่าศาลก็จะทำการไต่สวนนะฮะว่าเรื่องมันเป็นมาอย่างไร
ครับ ครับก็
ก็ต้องรอ
คือวันนี้แหละ
ดูกันต่อไป
ศาลอาญาก็ได้กำหนดแล้วแหละว่าจะมีการไต่สวน
อืม ครับ
นะฮะตามเอกสารหนังสือคำร้องซึ่งคุณอานนท์เนี่ยนอกจากเขาจะเขียนเป็นข้อความเนี่ยเขาก็มีการเป็นยื่นคำร้องต่อศาลเลยนะ
อืม อืม
ว่าเนี่ยถูกกรมราชทัณฑ์อะไรก็ว่ากันไปนะซึ่งวันนี้แหละนะฮะวันพุธ17วันนี้นะฮะ
ครับ
ก็จะมีหมายเรียก
อืม
นายกฤษกระแสทิพย์
ครับ
ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ครับ
มาร่วมในการนัดพิจารณา
อืม
ดังกล่าวนะฮะแล้วก็เบิกตัว ผู้ต้องขังนายอานนท์นะฮะจำเลยจากเรือนจำเนี่ย
อืม
มาศาลเพื่อ
อืม
ให้ข้อเท็จจริงนี้เป็นที่ประจักษ์ว่าสุดท้ายแล้วใครปั้นน้ำเป็นตัว
อืม ก็ต้องรอชมกันต่อไปนะคุณผู้ชมนะฮะ
ครับ
ก็ลากันไปก่อนครับแล้วกลับมาพบกับพวกเรา2คนได้ใหม่ครับกับผ่าประเด็นร้อนครับกับผมพาทิตย์วิวัฒน์มัสกุลครับ
ครับและผมเกียรติวงศ์สงบครับ
สำหรับวันนี้เรา2คนลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญทันทุกเหตุการณ์พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสารเพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทยจากทิศทางไทย